สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องครูยุ้ย digital marketing นะคะ สอนในการสร้างตัวตนและรับออกแบบเบอร์มงคลนะคะ ซึ่งจะมาอยู่จุดนี้ไม่ได้เลย ถ้าเราไม่มีพัฒนาในเรื่องของ mindset และความคิดนะคะ วันนี้จะมาสอนฟรีนะคะ มาแชร์ถือว่ามาแบ่งปันก็แล้วกันเนาะนะคะ ในเรื่องของการหยุดไล่ล่าแล้วอยู่กับตัวเองนะคะ แล้วเราก็จะการค้นพบนะคะ บางคนบอกว่าทำออนไลน์แล้วไม่มีเพื่อนนะคะ ใครเคยเป็นนะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ วันนี้มาไลฟ์นะคะ โดยที่ลงมือทำเลย โดยที่ไม่มีขาตั้งกล้องไม่ได้ไม่ได้พกมา แต่ว่าก็ยังมีไมค์ทุกคนก็ยังได้ยินเสียงอยู่ใช่ไหมอืม เดี๋ยวนะ ขออนุญาตดูนิดนึงนะคะ โอเคนะคะ ทุกคนยังได้ยินอยู่เนาะนะคะ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาต เพราะว่าไม่ได้มีขาตั้งกล้องมา เดี๋ยวเราจะเช็คภาพกันนะคะ คู่สักครู่นะคะ ตอนนี้นะคะมาเปลี่ยนอยู่บรรยากาศนะคะ ก็คือที่วัดดงละครนะคะ ขอคลื่นพลังงานดีๆนะคะ เอ่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ ขอให้ลูกส่งกระแสจิตนะคะ คนที่ทำมาหากินนะคะ ต้องการสร้างเนื้อสร้างตัว หรืออยากจะได้การชี้แนะอะไรบางสิ่งบางอย่าง ขอให้เขาได้มาพบคำตอบจากไลฟ์ของลูกนะคะ เรียกว่าพึ่งสายมูนิดนึงนะคะ
อยู่บรรยากาศนะคะ ก็คือที่วัดได้มาพบคำตอบจากไลฟ์ของลูกนะคะ
โอเค นะคะ
เรียกว่า
โอเคนะคะ สัญญาณ เอ่อ เขาเรียกว่าชัดเจนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ไปนิดนึงนะคะ อ่า ฝากเพื่อนๆ ใครเข้ามาแล้วฝากแชร์ไลฟ์ด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ โอเค อ่ะ อ่ะ ระหว่างนี้เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลย ก็คือครูยุ้ยอะ ตอนที่วันวันเดือนนี้มันเป็นวันที่ เอ่อ เดือนสิงหาใช่ไหมคะ ทุกคน พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันแม่แล้วนะคะ เอ่อ เคยเป็นคนที่อ่านหนังสือมานะคะ แล้วจากครูบาอาจารย์นะคะ ฟังจากครูบาอาจารย์หลายๆช่องว่าเวลาเราจะสร้างตัวตน เราจำเป็นจะต้องสร้าง connection โดยการไปสร้างปฏิสัมพันธ์ รู้จักคนนั้นรู้จักคนนี้นะคะ มันเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะ เราได้เจอเพื่อนร่วมทาง ได้เจอ mastermind ใหม่ แล้วจนวันหนึ่งนะคะ ครูยุ้ยเป็นมือใหม่ค่ะทุกคน จนมันติดกับดักอะไรรู้ไหม ติดกับดักความไม่มั่นใจในตัวเองค่ะ ติดกับดักความไม่มั่นใจในตัวเองเลยนะคะ วิ่งตามหานะคะ โดยการที่ฟังครูบาอาจารย์คนนี้ก็บอกแบบนี้เราก็ทำแบบนี้ ฟังคนนั้นบอกแบบนั้นเราก็ทำแบบนั้นนะคะ มันรู้สึกย้อนแย้งจิตใจก็ทำมันไปแบบนั้น คุณเชื่อไหมถ้าใครเจอแบบนี้ยินดีต้อนรับด้วย แปลว่าคุณกำลังจะค้นพบตัวตน ตอนที่ครูยุ้ยมาเริ่มต้นครูยุ้ยไม่มีขาตั้งกล้อง แล้วไปเจอครูบาอาจารย์คนหนึ่งนะคะ ในแพลตฟอร์มนี่แหละของแพลตฟอร์มสีฟ้านี่แหละ เขาบอกว่าเขามาไลฟ์เนี่ย ทุกคนจะต้องพรีเมียม ทุกคนจะต้องดูดี แต่ฉันเนี่ยในวันที่เริ่มต้นเนี่ย ฉันยังเป็นเด็กโกโก้อยู่เลย แต่งตัวก็ไม่เป็น จริงๆ เท่าปัจจุบันเนี้ยคือติดขนตาเป็นแล้วนะ แต่แรกๆคือยอมทำค่ะ ฉันจะต้องสวย แต่บอกได้เลยมันก็มันก็โอเค มันก็ทำให้เราดูดีในกล้อง แต่ตอนนั้นมันยังรู้สึกอึดอัด ฉันอยากได้ feel ธรรมชาติแบบเนี้ย เนี่ย ฉันอยากไลฟ์แบบเนี้ย เนี่ย อยากได้ feel ธรรมชาติแบบเนี้ย ตอนนั้นไม่ได้ คือคุณจะต้องบ้านหรูดูแพง จะต้องแบบโอเคดูดี ตกมาตาย แต่ทำไหม ยายคนนี้ทำไหม ยายคนนี้นะคะ ทำค่ะ ทำเหมือนเดิมค่ะ ก็คือโดยการไปลงทุนไปซื้อฉากโคมาคีนะคะ แล้วก็ใช้โปรแกรม Prism Live เพื่อให้ได้ฉากสวยๆขึ้นมา มันก็ up level นะคะ จำนวนปีระยะเดือน คุณไม่ต้องถามว่าฝ่าครูยุ้ยจะมาผ่านขบวนการตรงนี้มาได้ มันไม่ใช่เอ่อเวลาสั้นค้นพบ แล้วอีก step level การที่คุณจะมีครูบาอาจารย์หลายๆคนมันได้นะคะ ทุกคนค่ะ การที่คุณจะมีครูบาอาจารย์หลายๆคนมันได้ แต่สิ่งหนึ่งครูมาการันตีว่าเวลาคุณไปฟังครูบาอาจารย์คนนั้นคนนี้ ช่องนี้บอกให้ทำแบบนั้น ช่องนั้นบอกให้ทำแบบนี้ จนกว่าคุณจะ get idea เมื่อคุณเกิดการลงมือทำ มันจะได้ไม่ต้องมายอมแล้วมันจะรู้สึกอึดอัด แล้วมันจะเป็นการต่อต้านคือลงมือทำ ลงมือทำ ลงมือทำ อย่างเดียวที่ทำได้ เพราะฉะนั้น step level ผู้หญิงคนนี้นะคะ เอ่อ สามปีที่จะลาออกมาจากงานในเดือนสิงหานี่แหละค่ะ วันที่ ยี่สิบ step level ทำออนไลน์ เริ่มโทรไปหาเพื่อนออนไลน์ด้วยกันค่ะ เฮ้ย เธอเป็นยังไงบ้าง เธอสบายดีไหม แล้วก็เมาท์มอยกันยาวไป สามสี่ ชั่วโมง แรกๆเขาก็คุยกับเรานะคะทุกคน แรกๆเขาก็คุยกับเรา แต่ต่อไปสิ่งที่ต่างคนต่างเรียน เขาจะต้องไปลงมือทำของเขา เกิดสภาวะยังไงคะ เกิดสภาวะยังไงคะ ใครรู้ ใครรู้ ใครเป็น <laughs> ใครรู้ใครเป็นนะคะ พิมพ์มาให้ครูยุ้ยหน่อยนะคะ ก็คือสภาวะนอยเขานะคะ สภาวะว่าเขาไม่สนใจเรา เขาไม่ไม่เขาเรียกว่าไม่โอเคกับเรานะคะ ทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็สภาวะจิตคุณเป็นสภาวะจิตตกค่ะ มือใหม่หรือคนที่เริ่มต้นทำอะไรสิ่งสิ่งใหม่ๆ เพราะฉะนั้นพอ เอ่อ พอครูยุ้ยผ่านขบวนการตรงนี้ใช่ไหมครูอยากจะบอกว่าวันหนึ่งเขาไม่ได้ลืมเรานะคะ แต่เขาไม่ว่างที่จะมาคุยกับเราอยู่อยู่เสมอ พอเป็นเลเวลที่อีก step หนึ่งก็คือ เอ่อ เขาโทรกลับมานะคะ เพื่อนในออนไลน์โทรกลับมา เฮ้ย เอ่อ ครูยุ้ยเป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม นู่นนี่นั่น เราลืมอารมณ์ตรงนั้นไปแล้วว่าที่เขา เออไม่รับสายเรา ไม่คุยกับเรานะคะ แล้วมันเป็นเวลาที่เราเกาจิตเกาใจ เพราะฉะนั้นไลฟ์นี้นะคะ หยุดไล่ล่านะคะ การสร้าง connection อีกเวลาสี่เดือนเท่านั้นนะคะ อีกเวลาสี่เดือนเท่านั้นจงเก็บตัว อะไรที่ยังไม่ได้ลงมือทำ การลงมือทำ แล้วครูยุ้ยลงมือทำสิ่งหนึ่งที่ครูยุ้ยเชื่อในผลลัพธ์ของอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีนะคะ ไม่ว่าจะครูนิดหน่อยโค้ชใหม่ครูรุ้งนะคะ ก็การันตีคำเดียวสำหรับมือใหม่คือการที่ลงมือทำมือใหม่หนึ่งร้อยคลิปทำไปเลยค่ะคำว่าหนึ่งร้อยคลิปคืออะไรก็ได้คือที่คุณทำแล้วก็ไม่มีใครมาแคร์ขนาดนั้นว่าคุณทำอะไร แล้วครูยุ้ยเคยเป็นคนนั้นมาก่อนที่ไม่กล้าจะมาไลฟ์แบบนี้นะคะ แล้วรู้สึกว่า feel มากๆในการที่จะได้มาไลฟ์ธรรมชาติ วันนี้คือเกิดพลังไอเดียนะคะทำโดยที่ไม่มีขาตั้งกล้อง ก็อยากจะมาแชร์ให้กับทุกคนว่า ทุกสิ่งทุกอย่าง วันนี้ครูยุ้ยไม่ได้มา ก็ยังมีเพื่อนอยู่นะ <laughs> ก็เป็นคนที่มีเพื่อนอยู่นะ ก็ยังมีเพื่อนที่เขาเรียกว่ายังมาคุยกับเราอยู่นะคะ ในเพื่อนออนไลน์ที่ส่งมาแชร์แบ่งปันว่ายินดีกับความสำเร็จยินดีกับผลลัพธ์นะคะ ครูยุ้ยนะคะ ในเรื่องของการพัฒนาตัวเอง ถ้าวันนี้ตัวเองไม่ได้เรียนในเรื่องของ mindset ในเรื่องของพลังงานบอกได้เลยว่ามายากมากๆ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ครูยุ้ยเล่ามาแชร์วันนี้ นั่นคืออุปสรรคที่เจอสำหรับมือใหม่ก็คือตั้งแต่การนอยตั้งแต่การฟังครูคนนั้นครูคนนี้นะคะ อ่ะ แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน <laughs> เมื่อยเขาเรียกว่าเมื่อยมือนะคะทุกคน ฟังครูคนนั้นครูคนนี้แล้วไปเกิดการลงมือทำนะคะ แล้วเราจะตกผลึกของตัวเราเองว่าเราจะทำในสไตล์แบบไหน วันนี้ก็มาอยู่ในสถานที่นะคะไลฟ์ตรง มาทำบุญนะทุกคนไม่ได้ติดขนตา แต่เอาเป็นว่าสิ่งที่คุยเนื้อหาคือความมั่นใจ แค่นี้ฉันก็สวยน่ารัก คือใครชม ชมตัวเองเมื่อก่อนเป็นแบบนี้ไหม ไม่ค่ะนะคะ ฝึกติดขนตาฉันจะต้องเป๊ะอยู่ตลอดเวลา เออไม่สวยคือไม่กล้าออกกล้องไม่มั่นใจ ตอนนี้คือพอเวลาไปทางไหน เจอไอเดียแล้วน่าบอก เจอไอเดียแล้วอยากแชร์จังเลยอ่ะ คือทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ มันมันถ้าไม่ได้ผ่านขบวนการตรงนั้นอ่ะ บอกไปก็คือคุณไม่ได้มาสัมผัสอารมณ์แบบนี้อย่างแน่นอนนะคะ ถ้าคุณไม่ได้มาเจอเหตุการณ์กับครูยุ้ยนะคะ แล้วใครจะมาเจอเหตุการณ์ก็คนที่ลงมือทำไงคะทุกคน คนที่ลงมือทำคือคนที่รู้ว่าคุณจะติดปัญหาอะไรนะคะ ไม่เช่นนั้นนะคะ สิ่งที่อาจารย์บัณฑิตเคยมาแชร์ว่าเอ่อวันที่เริ่มต้นคือทำไปเลยหนึ่งร้อยคลิปอะไร ตัดต่อไม่ แบบไหนชอบแบบไหน เอกลักษณ์แบบไหนนะคะ จริตแบบไหนเหมือนกันค่ะ ในวันที่ครูยุ้ยเริ่มต้นครูยุ้ยก็ทำทำทำนะคะ แล้วก็มา step ที่สองก็คือการที่เราเนี่ย ตามตอแยเพื่อนมากเกินไปนะคะ ว่าเขาทำไอ้นั้นหรือยังไอ้นี้หรือยังก็ไม่ได้กลับมาโฟกัสที่ตัวของเราเองนะคะว่า ผลขบวนการความลับเนี่ยคือต่างคนก็ต่างเส้นทางไปทำในของตัวเอง แต่ไม่ได้มีใครมาทำเส้นทางเหมือนกับเรานะคะทุกคนเขาก็จะมีลู่วิ่งในของเขาที่เขาพัฒนา เพราะฉะนั้นจงกลับมาโฟกัสที่ตัวเองอีกเวลาแค่สี่เดือนเท่านั้นที่เรากำลังจะเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จงโฟกัสในการเก็บตัวจงหยุดวิ่งการไล่ล่าหาเพื่อนหาผู้คนนะคะ ให้เลือกครูบาอาจารย์คนที่ใช่นะคะ เมื่อถ้าคุณตัดสินใจลงเรียนกับครูบาอาจารย์คนไหนไปแล้วนะคะ ลองกลับมาดูว่า เราไลฟ์สดเป็นหรือยัง เราทำคลิปเป็นหรือยังนะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะ อย่าเพิ่งไปซื้ออุปกรณ์ วันนี้ก็ไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรเยอะนะคะ พอดีว่าติดไมค์มาโดยอัตโนมัติ แล้วก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะ แค่นี้มันก็ทำให้เรารู้สึกว่ามีพลังงาน มี มีความสุขแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นยุคนี้ถ้าเราไม่ทำ